เพลงต่อไปเขียนมาจาก บทความนะครับ บทความเหมือนเดิม ตอนสมัยเด็กๆผมแอบเนิร์ดอยู่นะครับ ชอบเก็บตัวอยู่บ้าน แล้วก็อ่านหนังสือนะครับ เพราะผมโดนพ่อผมหลอกด้วยแหละ ผมชอบกุศโลบายนี้ของพ่อผมมากนะนำไปใช้ได้ พ่อผมแกจะชอบ วันทุกวันเสาร์อาทิตย์แกจะตั้งคำถามกับผม แกจะมีชั้นหนังสืออยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เป็นสมบัติที่พ่อมอบให้ผมนะ ทุกเสาร์อาทิตย์แกจะมาถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับหนังสือในชั้นนะ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะได้เงินนะครับ ตอนเด็กๆผมก็คิดคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะนะครับ คิดว่าแบบ เลิกเรียนผมก็รีบกลับบ้านมาอ่านหนังสือนะครับ คิดแค่ว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่แหละจะกินเงินพ่อให้ได้เยอะๆเลยจะได้มีเงินไปกินขนมที่โรงเรียน แล้วก็ตอบคำถามพ่อได้ตลอดนะครับ พ่อก็จะตั้งคำถามง่ายๆ ตอนนั้นก็พยองตัวเองว่าโอ้เรานี่เก่งเหลือเกิน สามารถ เอาชนะพ่อตัวเองได้นะ โตมาเพิ่งมารู้ว่า นั่นเป็นกุศโลบายที่พ่อปลูกฝังให้ผมเป็นคนรักการอ่านนะครับ ก็มารู้อีกทีก็ตอนที่พ่อได้จากไปแล้วนะนำไปใช้ได้นะวิธีนี้ผมชอบมากๆ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่เขียนเกี่ยวกับ สัมพันธ์ความรักสายใยในครอบครัวนะครับ เรื่องราวสารตั้งต้นนั้นเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าผมมาชอบตรงที่ว่ามีคนฟังแล้วเขา inbox เข้ามาเขาบอกว่า เขาฟังเพลงนี้แล้วเขาเห็นต่างออกไปนะครับ ฟังเพลงนี้แล้วเขารู้สึกถึงลูกตัวเอง เขามีลูกน้อยนะครับ เขาบอกว่าทุกวันนี้เขา รู้สึกใจหายแปลกๆว่า ได้เฝ้ามองดูลูกน้อยกำลังจะเติบโตนะครับ มีความสุขอยู่กับลูกน้อย พร้อมๆไปกับคิดว่าในวันหนึ่งลูกจะต้องเติบโตขึ้น แล้วก็จะต้องมีสังคมของตัวเอง อาจจะต้อง ห่างกันออกไป เขาบอกว่าเขาใจหายมากๆ แต่นั้นมันก็ เป็นการจากลาที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่ยังอยู่ด้วยกันก็ตักตวงเก็บเกี่ยวความสุขความทรงจำไว้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อตอนที่ห่างกันนั้นเราจะได้ พอได้คิดถึงกันและได้ยิ้มมุมปากบ้างนะครับ ลองฟังดูนะครับ ชื่อเพลงว่าคำที่เกินจะกล่าวนะครับ หรือเปล่า แม้เกินจะทน แต่เราต้องทนไว้ แม้ยอดดวงใจ ขอให้ฟังพี่กล่าว แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้า แล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ ขอบคุณครับ คำที่เกินจะกล่าวนะครับเพลงนี้ ก็เป็นการจากลาที่ยังไงมันก็ต้องจากนะครับเราแค่ เตรียมตัวตักตวงทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้มากที่สุด